สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nattawan Jaroonruang รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองหนึ่งศูนย์หนึ่งห้า ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาทำชิ้นงานที่ชื่อว่าเบาะจักรยานค่ะ เมื่อเราเปิดเข้ามาในโปรแกรมนะคะ เราจะเลือก Top Plane ค่ะ แล้วก็จะสร้าง Center Line ขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็จะกำหนดขนาด ให้เท่ากับ สองร้อย มิล ก็สร้าง Center Line ขึ้นมาอีกนะคะ ต่อมาจะ Mirror พอเรา Mirror เสร็จแล้วเราก็จะกำหนดขนาดต่อ เส้นนี้เท่ากับ ห้าสิบ มิล เส้นนี้เท่ากับ หนึ่งร้อย มิล เส้นนี้เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ มิล ระยะห่างอันนี้นะคะ เท่ากับ ยี่สิบห้า มิล ระยะห่างสองเส้นนี้เท่ากับ หนึ่งร้อย มิล แล้วก็ระยะห่างสองจุดนี้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อมาจะสร้างครึ่งวงกลมนะคะ แล้วก็จะสเก็ตต่อ ด้วยคำสั่ง spline พอ spline เสร็จเราจะมาเชื่อมทุกเส้นให้ติดกันนะคะ โดยเราจะเลือกไปที่คำสั่ง Tool และเลือกที่ Spline Tool เลือกที่ Fit Spline ต่อมาก็จะมา Extrude ขนาดเท่ากับ ยี่สิบห้า มิล พอ Extrude เสร็จ ก็จะ Draft ที่พื้นผิวนี้ แล้วก็พื้นผิวข้างล่าง ระยะองศาในการ draft คือ สิบห้า องศานะคะ พอเรา draft เสร็จ เราก็จะต้องมา shell ต่อ ที่คำสั่ง shell ที่พื้นผิวนี้นะคะ shell ขนาดเท่ากับ ห้า มิล พอ shell เสร็จเราจะมา fillet ต่อ ที่ขอบนี้ fillet เท่ากับ สิบ มิล ต่อมาจะมาสร้าง plane ที่ top plane ให้ระยะห่างของ plane เท่ากับ ยี่สิบ มิล พอเราได้ plane ออกมาเสร็จแล้วเลือก normal to นะคะ แล้วเราก็จะต้องมาสเก็ตแบบกันต่อ โดยการสร้างเส้นขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วก็สร้างวงกลม จะต้องลิฟต์ก่อน ลิฟต์เส้นกลาง พอเราลิฟต์เสร็จแล้วนะคะ ต่อมา ก็เรามาสร้างวงกลมต่อ สร้างวงกลม กำหนดขนาดเท่ากับ แปด มิล แล้วสร้าง center line เส้นกลางขึ้นมาก่อนนะคะ ให้ตรงนี้มีระยะห่างเท่ากับ สี่สิบ ตรงนี้มีระยะห่าง เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็สร้างวงกลมอีกหนึ่งวง ให้มีขนาดเท่ากับ แปด มิล ต่อมาก็กำหนดขนาดนี้ ตรงนี้เท่ากับ สามสิบห้า สองจุดนี้เท่ากับ สิบสองจุดห้า ต่อมาก็จะมา mirror พอ mirror เสร็จแล้ว ก็จะมาร่างแบบต่อด้วยคำสั่ง line พอเราร่างแบบเสร็จแล้ว เราจะมาทริมส่วนที่ไม่ต้องการออก พอเราทริมเสร็จแล้ว เราจะมาลิฟต์นะคะ เข้าไปที่คำสั่ง lift เลือกแบบที่สาม Second Size แล้วก็เท่ากับสองมิล เลือกแบบ Natural Preview พอได้แบบที่ต้องการแล้วก็ ติ๊กถูก ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ